สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเด็กนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดเทพราช เทพราชวิทยาคารของเราค่ะ วันนี้เรามีภาพบรรยากาศกิจกรรมงานวันเด็ก ประจำปีการศึกษา 2565 มาฝากทุกท่านกัน จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยค่ะ
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
ทางโรงเรียนของเรามีกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง การจับฉลากและมอบของรางวัลมากมาย
5 รางวัลครับเชิญครับ เดี๋ยวเราจะได้จับรางวัลพิเศษ
รวมถึงการแสดงโชว์ของนักเรียน ภายในงานมีผู้ร่วมสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มให้นักเรียนได้เลือกสรร อาหารและขนมแต่ละอย่างน่ารับประทานมากเลยค่ะ ทางโรงเรียนขอขอบคุณทุกความร่วมมือที่ร่วมกันสร้าง ก่อให้เกิดงานในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นอกจากอาหารและเครื่องดื่มแล้วยังมีผู้สนับสนุนเครื่องเล่นและกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมสนุกสนานกันในวันนี้ด้วยค่ะ นักเรียนสนุกสนานกันมากเลยนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศงานในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมถัดไป สำหรับวันนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ